ทักทายพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube เพื่อทั่วโลกได้เด้อจ้า ทักทายด้วยมุมสูง ที่กรุงเทพมหานครค่ะ อยู่แถวเทิดไทย คอนโดที่มองเห็นนี่เป็นคอนโดศุภาลัย ศุภาลัยจ้า อยู่แถวเทิดไทยค่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นด้านหลังเนาะ ค่ะ เป็นยังไงเนาะหลังจากวันที่ ยี่สิบแปดนะ ค่ะ ก็ถามว่าที่นี่กระเทือนไหมกระเทือนค่ะพี่น้อง กระเทือนเหมือนกัน อยู่แถวยายอยู่แถวเทิดไทย วันนี้ตอนเย็น วันที่หนึ่งเมษาเนาะ เป็นจังไดคะพี่น้อง มีผู้ใดแบบเย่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 บ่เนาะเนาะ อืม ยายก็เลยมาอัดมุมสูงให้ดูค่ะ ให้ชม เห็นมะขามไหมคะ เอ่อ มาอัดมุมสูงให้เบิงค่ะพี่น้อง มาทักทายพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube เปิดค่ะ บรรยากาศ ประมาณหกโมงครึ่งค่ะ หกโมงเย็นนะ ในขณะที่ยายอัดวิดีโออยู่เนี่ย เป็นเวลาประมาณหกโมงเย็นค่ะพี่น้อง ที่เหลียวเห็นน่าจะเป็นวัดเพลงนะคะ เป็นวัดเพลงค่ะ เดี๋ยวเห็นอยู่จะเป็นวัดเพลงเด้อจ้า จับลาวแน่นๆนะยาย อ๋อ ยายก็เป็นลาว ไม่ใช่ยายเป็นอีสานค่ะ ยายเป็นคนอีสาน ก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ ที่มองเห็นอยู่นู้นจะเป็นโรงพยาบาลพญาไทสามจ้า อันนี้ก็จะเป็นคลองเชื่อมไปคลองภาษีเจริญค่ะ อันนี้จะเป็นคลองในซอยเนาะ เป็นคลองในซอยค่ะ ยายก็เลยมาทักทายด้วยแบบบรรยากาศตอน ตอนแลงค่ะ ตอนแลงของวันที่หนึ่งเดือนเมษายนสองห้าหกแปดเนาะค่ะ อีกประจักกี่มื้อก็จะเป็นสงกรานต์แล้วนะ พี่น้อง สงกรานต์แล้วนะ เป็นวันที่สิบสามเมษาค่ะ ไปเที่ยวทางไหนกันเนาะ พ่อแม่พี่น้องชาว YouTube เผื่อเขียนบอกยายเนี่ยเป็นหยังเนาะ ว่าไปเที่ยวไหนกันจ้ะ โอเคเนาะค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีนะ เดี๋ยวพอกันใหม่จ้ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกที่แวะเข้ามาเยี่ยมเยียนทักทายยายลมคนร้อยเอ็ดธวัชบุรีเนาะค่ะ สวัสดี โชคดีปังปัง หนึ่งเมษา